ความลับสวรรค์อยู่นะ ไปคุณเซลจ้านเนี่ยทำงานไปด้วยใช่ไหมฟังไปด้วยเนี่ยคือเนี่ยอาจารย์มันจะบอกให้นะว่า ตัวอาจารย์เปิ้ลเนี่ยนะ โดนคนชมบน YouTube นี่แหละบอกว่าเฮ้ยแม่งฟังอาจารย์เปิ้ลแล้ว ไลฟ์อาจารย์เปิ้ลเนี่ยอาจารย์เปิ้ลเป็นผู้เปิดเผยความลับสวรรค์ใช่ค่ะความลับของคุณมี2ประเด็น ประเด็นที่1พลัง 93% ทำให้คุณมีทุกอย่างในโลกได้พลังเนรมิตประเด็นที่2คือคุณรู้เป้าแล้ว ว่าคุณเกิดมาทำไมคุณเกิดมาเพื่อพาจิตกลับบ้านค่ะ นะเราจะกลับบ้านด้วยกันนะไหนใครจะกลับบ้านกับอาจารย์เปิ้ลใครเหนื่อยแล้ว เบื่อหาเงินหาทองเบื่อเจ็บเบื่อป่วยเบื่อชีวิตแล้วเดี๋ยวกลับบ้านด้วยกันช้าก็กลับเร็วก็กลับลืมไปแล้วก็กลับถึงบ้านแน่นอนค่ะคราวนี้ก็เบื้องต้นนะคะฝากทำบุญด้วยนะคะใครจะลงขันเชิญนะกองทุนบุญอินเดียนะคะ 634-116-1999 634-116-1999 กองทุนบุญอินเดียนะคะแบงก์กรุงศรีอยุธยาค่ะก็ได้ครึ่งทางแล้วนะคะมีพี่จันทองเศรษฐีเราถามว่าอาจารย์เปิ้ลเหลือเท่าไหร่อาจารย์เปิ้ลก็ไม่รู้เหลือเท่าไหร่เนาะก็เหลืออยู่ 2-3 หมื่นก็จะครบแล้วค่ะตามนี้นะคะใครจะลงขันเท่าไหร่เชิญเลยนะคะถือว่าเป็นบุญใหญ่มหากุศลร่วมกันที่ให้อาจารย์เปิ้ลเนี่ยเป็นตัวแทนครอบครัวสายสวรรค์นะคะในการศึกษาพระธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็เอาปัจจัยของครอบครัวสายสวรรค์ตรงนี้ไปทำบุญเพื่อให้เราเป็นคนที่ทำบุญอินเตอร์ได้เงินอินเตอร์ได้เงินทุกสกุลในโลกใบนี้นะคะเปิดโอกาสให้เงินหลั่งไหลเข้ามาหาชีวิตได้ในทุกช่องทางนะคะสร้างบุญทำบุญด้วยทรัพย์คุณย่อมได้ทรัพย์เป็นเรื่องธรรมดานะเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องที่ make sense ได้ตามนี้นะคะวันนี้คะแนนความสนุกเต็ม100ให้อาจารย์เปิ้ลเท่าไหร่คะแนนความสนุกในใจคุณให้คะแนนตัวเองความสุข100คะแนนให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะคะแนนความสุข100ให้เท่าไหร่ คะแนนความสนุกของอาจารย์เปิ้ล100คะแนนให้เท่าไหร่เขียนมาค่ะที่รักทุกคนฝากแชร์ด้วยนะฝากแชร์ไปที่ Facebook ด้วยค่ะฝากแชร์ด้วยฝากแชร์ไปทุกพื้นที่ด้วยนะคะตามนี้ฝากแชร์ไปในกลุ่มไลน์ด้วยแล้วกันนะคะสาธุค่ะโมทนาบุญค่ะโมทนาบุญนะคะก็ถือว่าทำบุญใหญ่มหากุศลไปด้วยกันแล้วกันตัวอาจารย์เปิ้ลเนี่ยก็ไม่ได้มั่นใจจะตายวันตายพรุ่งหรือเปล่าอาจารย์เปิ้ลก็ไม่รู้แต่อาจารย์เปิ้ลคิดว่าตราบใดที่อาจารย์เปิ้ลสมองยังใช้งานได้อยู่ยังมีแรงอยู่ยังเป็นกายมนุษย์อยู่ตรงนี้อาจารย์เปิ้ลจะใช้พลังทั้งหมดของใจพลังทั้งหมดของกายเนี่ยเพื่อทำภารกิจโลกร่วมกันศิษย์สายสวรรค์ของอาจารย์เปิ้ลทุกคนเนี่ยอย่างครูเก่งเนี่ยเหมือนกันนะครูเก่งนะเราทำภารกิจโลกเวลาเราไลฟ์เราอะไรเงี้ยบางทีเราไม่ได้ขึ้นมาเช็คเรตติ้งหรอก <laughs> เราขึ้นมาเพื่อเอ๊ะวันนี้จะทำอะไรเพื่อตัวเราเองแล้วสิ่งที่เราทำเพื่อตัวเราเองทำยังไงเพื่อจะทำเพื่อโลกชีวิตเราเลยไม่ขาดเงิน เราเลยสามารถผลิตเงินขั้นเทพเซียนได้นั่นเองค่ะให้100เต็ม100ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมีความสุขมากๆนะคะวันนี้แยกย้ายกันไปรวยจำไว้นะเราทำได้แค่เรายังไม่ทำเราบอกเอ๊ะอันนี้เรายังไม่ได้อ๋อเราทำได้ แต่เราจะไม่ทำทุกคนจำคำนี้ให้หลอนหูเลยนะคะเราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องค่ะเราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องค่ะเราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องค่ะนับแต่นี้เป็นต้นไปคุณมีแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาตลอดอาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้คุณมีเงินเข้า10ล้าน100ล้านพันล้านจากทุกทิศทางแบบไม่ต้องมีเหตุผลนับแต่นี้เป็นต้นไปมีแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาสู่ชีวิตคุณเกิดมาเพื่อเป็นที่รักของทุกคนคุณเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จคุณเกิดมาเพื่อมีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยคุณเกิดมาเพื่อเด่นดังสนุกเพื่อเงินสดค่ะตามนี้นะคะ bye bye พบกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะไลฟ์หน้าจะเป็น Facebook หรือเป็น YouTube ก็ตามดูแล้วกันนะคะตามนี้นะอาจารย์เปิ้ลจะพยายามไปทุกแพลตฟอร์มนะคะหลอนหูไปเลยเราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องเราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องหลับหูหลับตาเชื่อไปเลยค่ะว่าชีวิตเราคือแบบนี้เราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณการแชร์โมทนาบุญกับกองทุนอินเดียนะคะโมทนาบุญค่ะแล้วไปอย่าลืมพิจารณาตัวเองไปเรียนคอร์สเรียนอาจารย์เปิ้ลด้วยนะสิ่งที่อยากให้เรียนเลยอ่ะคือคอร์สพลังเนรมิต นะแล้วก็อยากให้เรียนเรื่องของคอร์สล้างสมองรวยด้วยเช่นถ้าคนไหนที่เป็นโค้ชอยู่แล้วเนี่ยนะคะอาจารย์เปิ้ลคิดว่าถ้าเข้าไปเรียนรู้เนี่ยนะมันเหมือนมีหนังสือพูดได้แล้วตัวคุณจะสามารถดีไซน์คอนเทนต์ไลฟ์คอนเทนต์คลิปหรือว่าคอนเทนต์แผ่นภาพได้ค่อนข้างดีนะคะก็ฝาก F ล้างสมองรวยฝาก F พลังเนรมิตบอสของจักรวาลด้วยนะคะอย่าคิดว่าเรารู้แล้วเนี่ยคิดซะว่าเราให้ของขวัญตัวเองอะแล้วเวลาที่เราไปเรียนรู้แล้วเนี่ยมันสามารถผลิตคอนเทนต์มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตได้ที่อาจารย์เปิ้ลตั้งใจทำนะคะรักค่ะส่งรักส่งกอดค่ะรักนะคะขอบคุณค่ะพบกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะรักค่ะรักค่ะ เดี๋ยวต้องหาทางปิดก่อนปิดทางไหนเนาะนะคะรักนะคะรักนะคะส่งรักส่งกอดค่ะนะบันทึกไฮไลท์แชร์อะไรปิดตรงไหนเนี่ย <laughs> บันทึกไฮไลท์แชร์ไปไหนนะคะ แชร์ไปฟีดข่าวนะคะ แชร์ไป ยังไงต่อ มีใครบอกอาจารย์เปิ้ลได้มั่งว่าปิดตรงไหน <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณค่ะ นะคะ บันทึกไฮไลท์